Wellveness นะครับ เริ่ม ต้นมาจาก คุณอีฟเหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมฮะ เห็นความหมายไหมครับ EVES อยู่ในแบรนด์ Wellveness ถูกไหมฮะ รากศัพท์เลยมาจากคำว่า Eve อยากให้ทุกคนสุขภาพดี แค่นี้เลยครับ ก็อยากให้ทุกคนสุขภาพดีมันมากกว่าผิวหน้าดีถูกไหมฮะ แค่นั้นครับ เริ่มต้น พัฒนากันมานะครับ เรื่องของ branding ออกแบบโลโก้ออกแบบนะครับ มาเป็นในลักษณะโลโก้ที่ ประมาณนี้ครับ ก็จะดู ง่ายๆ สบายๆนะครับ ดูจริงใจ เห็นแล้วแบบ เฮ้ย มันน่าเข้าถึงอ่ะ มันดูแบบไม่มีอะไรแอบแฝง ไม่มีความมั่นคง ไม่มีความหรูหรา มันคือตัวตนที่แท้จริงของผมกับอีฟจริง ๆ นะครับ คือ Wellveness ผมอยากให้มันสะท้อนออกมาเป็นแบบนั้น นะครับ พอเราได้ตกผลึกโลโก้ Wellveness นะครับ ก็ได้ความหมายใหม่ มันมีคำว่า we นำหน้าอยู่ ซึ่งแปลว่าพวกเราทุกคน ที่อยู่นำหน้าของแบรนด์นี้ และถ้าไม่มีพวกเราทุกคนก็จะไม่ประสบความสำเร็จเช่นเดียวกัน นะครับ นี่คือความหมายของแบรนด์นะครับ ตบมือสิครับ ความหมายดีขนาดนี้